สวัสดีครับ ช่อง Admin พันเช่นเคยนะครับ ติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะ ช่องผมรับฝากขายตอนนี้ 6% เท่านั้นนะครับ ลงช่องไม่คิดเงินนะครับ ขายออกเองแล้วมาแจ้งนะครับ ราคาคุณกำหนดนะครับ คือว่า มันจะได้ไม่แพงมากครับ คือถ้าไปฝากขายผมแล้วคิด เปอร์เซ็นต์เยอะผมก็ ID มันก็จะแพงขึ้นถูกไหมครับ ตอนนี้เอาให้ 6% พอ ขายออกได้ก็มากลางผมแล้วกันนะครับ ก็กลางปกติ 5% ถ้าไปขายเองอ่ะ โอเค แต่ถ้าเกิด ผมขายออกก็ตามนี้เลย ราคานี้ 40,000 บาทครับ ของเต็มครับ มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ผมก็ดูแบบรวดเร็วมาแล้ว ก็มีชุดไอเนี่ยไอชุดไอคุกกี้รันปะวะ ผมเรียกมันคุกกี้รันไอตัวเนี้ย ชุดอื่นๆก็ประมาณนี้นะครับ ดูเอาช้าๆนะครับ คือผมต้องรีบรีบนิดนึง มันมีงานกลางรอผมอยู่ มีคนมาฝากขายอีกหลายคนนะ แต่ผม ถ้าผมว่างผมจะทักไปทีละคนนะสักครู่นะครับ ก็ขอบคุณที่ไว้ใจนะครับ เนี่ยชุดนี้มีนะ ชุดนี้ก็มี ซีซั่น11ซีซั่น10 12ซีซั่น1มีบางชุด อันนี้เฟซทวิตยกหมื่นยกหมดนะครับ ยกหมื่น <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปไวหน่อยเดี๋ยวคลิปยาว อ่ะ หัวมี หมีแพนด้ากดมี หัวแมวนี้มี ไอหมีน่ารักมี อ่ะนะมีนะ ชุดมันเข้าชุดอะมีนะ ใครจับเซตชุดไหนได้อีกก็ดูนะครับ ของมัน ชุดค่อนข้างเยอะอยู่ หัวนี้มีนะครับ ไอตัวมันมีปะวะ ไม่ใช่ อ่ะ ไปดูคร่าวๆไป ไม่ทันพอสดูนะครับ ว่าเรามีชุดที่เราต้องการไหม บางคนอยากได้ชุดนั้นชุดนี้ คนเราไม่ชอบไม่เหมือนกันครับ ถูกใจก็ไม่มีคำว่าแพงครับ อันนี้ไอดีนี้อาจจะถูกก็ได้ครับ เพราะว่า คนขายเขาบอกว่าพี่ขายผมหน่อย40,000ผมก็จัดเลยครับ 40,000 ก็ 40,000 ครับ ผมก็ไม่รู้มันแพงหรือถูกนะ แต่มาดูของกัน เป่าประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปรอบนอกก่อน ร่มมีเยอะนะครับ โอ้โหร่มเยอะมาก เครื่องบิน ไปแบบไวๆหน่อย รถบักกี้เยอะอ่ะเดี๋ยวปืนเดี๋ยวค่อยไปดู รูปลักษณ์ก่อน
ไปนอน
ไอ้ทรงผมมีครบนะครับไอ้ผมเปียผมแกะอะไรเห็นตามหากันเนี่ยไปสำหรับตัวละครปึ๊บ ก็มีนะครับ ทีนี้เรามาดูที่ทีเด็ดนะครับเนี่ยไอ้ AW ดอกนี้เลเวล7นะเดี๋ยวไปดูกันครับ อ่ะว่าแล้วก็มาเลย AW ทองเนี่ยเลเวล7นะครับ ตามนี้เลยนะครับคามีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากช่องผมด้วยนะ เราจะได้ซื้อ ID กันที่ราคาแบบ ไม่แพงนะครับช่องผมเนี่ยคือเลียวเลยครับ คือเป็น คนที่ฝากขายกำหนดนะครับผมไม่ได้เป็นคนกำหนดนะครับ อ่ะเรามาดูเลเวล7อื่นอีกนะครับเลเวล7เลเวล7 AK น้ำแข็งนะครับก็มีนะครับ ปืนใหม่ M16 ไม่มีนะครับ สกาประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวข้ามเดี๋ยว M4 เข้าไปดู อ่ะมีนี่อีกกระบอกหนึ่งเลเวล2นะ ไล่เรียงไปเลย อ่ะ อ๋อนี่ไม่รู้สิวันเดอร์เลอร์ปกติไป ปืน skin ก็ค่อนข้างมีเยอะนะครับเนี่ย ปืนพกนะครับ ระยะประชิดอ่ะไปดูครับมีด มีดแดงมีดแดงอ่ะกระทะ Angry Bird มีนะครับ Angry Bird ร่ม Angry Bird ก็มีนะเมื่อกี้นี้ที่ผ่านมา อันนี้ที่ใครชอบใจก็จัดไปครับ AW เราดูกันไปแล้ว อ่ะไปดูที่ M4 นะครับ M4 มี The Full Level 5 นะครับ Level 7 เมื่อกี้มี AW ทองนะ แล้วก็อะไรวะลืม ย้อนไปดูแล้วกัน ปืนเยอะจัด อ่ะ อันนี้เลเวล7นะ Wanderer เนี่ย ก็เลเวล7นะ The Fool ก็เลเวล7นะ ตรงไปตรงมาครับ 40,000 ก็ 40,000 ครับ ใครถูกใจมาจัดครับ ปืน M4 มีประมาณนี้ มีนี่อีกเวล1นะ เวล7 3กระบอกไปแล้วครับ เวล5อีกกระบอกหนึ่งนะ โอเค ตามนี้ผมอัดข้ามอะไรบ้างไหมเนี่ย ความสำเร็จ อ่ะ ดูครับ สถิติ ไปดูไป RP เอามาไรเดอร์โชว์อยู่ได้โอ้ยข้ามไงวะ ไม่ข้ามอีก อ่ะ โอเค ก็ทั้งหมดนี้ 40,000 บาทเท่านั้นครับ ใครหาอยู่นี่โอ้ชุดนี้ที่เขาใส่ไว้อยู่นี่ก็น่ารักนะครับ เดี๋ยวไปดูเวิร์กช็อป นกเลเวลอะไรอ่ะ เต็มแล้วนะครับ อ่ะ ไปถือปืนทองก่อนครับ ไฮไลท์ จะได้ลงปกสวยๆนะ sniper อ่ะ ขอบคุณที่ไว้ใจเสมอมาครับ เดี๋ยวมีคลิปอีก ผมจะว่างแล้วมาลงอีกนะครับ มีลูกค้าติดต่อมาเพียบเลยครับ ขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ